สวัสดีค่ะ ชื่อกานต์พิชชา ทำสวนนะคะ ตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานปลัดอบต.ไผ่กองดิน อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ครั้งแรกที่ได้เข้ามาโครงการนักถักทอชุมชนนี่คือ โดยท่าน ปลัดได้ไปประชุมมานะคะ แล้วก็ นำรายละเอียดของหลักสูตรเอามาให้สมัครเป็นนักถักทอชุมชน ก็เลยเข้าร่วมโครงการ แต่ตอนแรกก็คิดว่าเข้าร่วมตามตำแหน่ง ก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรมากมาย แต่ก็คาดหวังว่าการเข้าร่วมโครงการอบรมครั้งนี้ น่าจะมีงานเข้ามามากขึ้น หรือว่าอาจจะได้รับงบประมาณเข้ามาทำโครงการ ในชุมชน ตอนแรกก็คาดหวังเพียงเท่านี้ แต่ทีนี้พอได้เข้ามาอบรม นะคะ ตั้งแต่ ครั้งที่1ถึงครั้งที่4แล้วนะคะ ก็มีความคิดที่เปลี่ยนไปจากเดิม จากคาดหวังว่าจะเหมือนโครงการอื่นๆที่อบรมแล้วก็จะ จบไปไม่มีอะไรมากมาย ทำจบก็จบ แต่ทีนี้พออบรมครั้งที่4แล้วเนี่ยได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างในการอบรมครั้งนี้มากมายเลยค่ะ ทั้งการทำกิจกรรม การได้เรียนรู้ทักษะ การถอดบทเรียนต่างๆ ที่ได้เข้าอบรมครั้งนี้ทำให้ ได้นำหลักวิธีคิดต่างๆเนี่ยมาปรับใช้เริ่มจากตัวเองก่อน แล้วก็ครอบครัวของตัวเอง แล้วก็ในที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้าของเราด้วยค่ะ ก็คือเช่นในการในครอบครัวเนี่ย ซึ่งตัวเองก็ มีบุตรแล้ว1คนอย่างเงี้ย ก็ได้นำเรื่องทักษะการฟัง ไปปรับเปลี่ยนใช้กับเขา จากที่เรามีแต่สั่งเขาแล้วไม่เคยฟังเขาเลย แล้วก็ทำให้เกิดความไม่เข้าใจมีปัญหา กับลูกของตัวเองอย่างเงี้ยก็พอฟังมากขึ้น เราทำให้เรานี่เข้าใจเขามากขึ้น จากการที่ทักษะที่เราได้ไปเรียนรู้มาว่าการฟังนี้จะช่วยให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็พอฟังมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้มีความเข้าใจปัญหาต่างๆ ในการที่จะ เลี้ยงดูเขาสอนเขาก็จะลดน้อยลงสลับกับการที่ทำงานเนี่ยเหมือนเราเป็นหัวหน้าส่วนหัวหน้าสำนัก เราก็จะมีผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่หลายคนด้วยกัน จากที่เราเคยมีแต่อาจจะสั่งงานเขาอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้ฟังเขาเลยว่าเขาทำได้ไหมต้องการไหมพอเรามาฟังมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจผู้ใต้บังคับบัญชาเรามากขึ้น พอเข้าใจเราก็ทำให้เราหาวิธีแก้ไขปัญหา แล้วก็ ทำให้เขาสามารถทำงานกับเราได้ แล้วก็ ทำตามที่เราบอกได้ค่ะ กับ อีกกรณีนึงเรื่องทักษะในเรื่องของการทำงานเป็นทีม คือในหน่วยงานของเราเนี่ยก็จะมีโครงการอยู่เรื่อย แต่ละโครงการเนี่ยก็จะมีการประสานงานแต่ละส่วน จากที่เราอาจจะคิดว่างานนี้เป็นส่วนของเราหรือว่าเป็นส่วนของคนนั้นเราจะไม่ค่อยไปยุ่งมากมาย แต่ทีนี้ เราคิดว่าทุกส่วนเนี่ยน่าจะช่วยกัน เพราะว่างานของส่วนไหนแต่ก็เป็นงานขององค์กรของเรา พอดึงส่วนนั้นส่วนนี้เข้ามาช่วย ก็จะทำให้รู้สึกว่างานนี้สำเร็จมากขึ้นค่ะ ก็ในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ก็เหมือนกันค่ะ เรื่องทักษะตรงนี้ก็สำคัญมาก โดยเฉพาะในที่ทำงานกับชุมชนของเราเอง เพราะว่าเราต้องทำงานกับชุมชนท้องถิ่น เราต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี กับเพื่อนร่วมงานของเราด้วย แล้วก็กับชุมชนของเราด้วย เวลาเราลงไปประสานงานประชุมประชาคม ถ้าเราเอาแต่ความเป็นทางการมาก ลงไปเนี่ยอาจจะทำให้เรา คุยกับชาวบ้านไม่รู้เรื่อง การที่เราทำตัวให้เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปพูดคุยนั่งฟัง พูดคุยแบบกันเองอย่างเงี้ย แล้วก็ถามทุกสุขเขามากกว่าที่จะพูดแต่เรื่องที่เป็น ทางราชการมากเกินไปอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เราสามารถได้ข้อมูลจากเขาหลายๆด้านและมาทำแผนมาวิเคราะห์ทำได้ดีด้วยค่ะ แล้วก็กับเพื่อนร่วมงานนี้เราก็ ทำให้เราเมื่อเราเคยคิดว่าคนนี้เราไม่ชอบ เราก็จะไม่ไปคุยกับเขาไม่ติดต่องานกับเขาทั้งที่งานนี้เขารับผิดชอบโดยตรง แต่เราไม่ไปคุยกับเขา เลี่ยงไปคุยกับคนอื่น อย่างเงี้ยมันก็ทำให้งานที่เราเคยทำนี้มีปัญหา แต่พอเราเรียนรู้การมีมนุษยสัมพันธ์ปรับเปลี่ยนตัวเองมองเขาในเชิงบวก แล้วก็มองเราด้วยว่าเรา อาจจะมีปัญหาบกพร่องด้วยถึงทำให้เรามีปัญหากับเขาไม่คุยกับเขาไม่ชอบเขาทำให้มองโลกในเชิงบวกขึ้น แล้วก็สามารถลดทิฐิที่จะกล้าเข้าไปคุยกับเขา แล้วก็สามารถทำให้การติดต่อประสานงานนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีปัญหาค่ะ แล้วก็ ในส่วนของ ตั้งแต่ที่อบรมมาเนี่ยรู้สึกว่าจุดประกายขึ้นมาเลยค่ะ อย่างที่ได้ไปดูงานแต่ละที่ที่ไปอบรมอย่างหนองสาหร่าย อย่างอินบุรีคืออบต.ท่างาม ก็เห็นโครงการ เขามีศูนย์เรียนรู้ชุมชน แล้วก็มีเด็กเยาวชน มีผู้ปกครอง มีโรงเรียนผู้ปกครอง โรงเรียนของ เยาวชนทำให้เยาวชนเนี่ยมีกิจกรรมยามว่างทำแล้วก็ผู้ปกครองก็มีโรงเรียนผู้ปกครอง ทำให้ผู้ปกครองนี้สามารถเข้าใจเด็กมากขึ้น คือเขามีศูนย์เรียนรู้มีกลุ่มต่างๆที่เป็นรูปธรรมทำให้เราเห็นแล้วเกิดแบบ แรงบันดาลใจ จุดประกายว่าในตำบลเรายังไม่มีแบบนี้ที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนถ้าเรานำจากที่เราอบรมทักษะต่างๆที่ได้เรียนรู้มาแล้วก็บวกกับสิ่งที่เราได้ไปเรียนรู้ได้เห็นมาเนี่ยนำมาทำ ในชุมชนของเรา ก็น่าจะเกิดผลดี ก็เลยคิดว่าตำบลเราน่าจะทำอะไรได้บ้าง ทีนี้ก็เลยมาดูที่ตำบลของเราว่ามีปัญหา จากการที่เราเริ่มดูข้อมูลก่อนว่าตำบลเรามีปัญหาอะไรบ้าง ที่พบที่คุยไปคุยกับผู้ปกครองเด็ก ก็จะมีปัญหาอย่างเช่นเด็กติดเกม เด็กไม่ช่วยทำงานบ้านเลย เวลาเลิกเรียน ก็จะไปดู ไปมั่วสุมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ทำตัวให้เกิดประโยชน์ แล้วก็มีปัญหาเรื่องยาเสพติดเข้ามาด้วย ก็ทำให้เราคิดว่าถ้าหากเราทำโครงการตรงเนี้ย เข้ามานะคะ ก็น่าจะช่วยได้ก็เลยคิดว่าน่าจะทำเกี่ยวกับโครงการเกี่ยวกับตลาดนัดครอบครัว เพราะว่า จะเป็นจุดศูนย์รวมว่าเราจะได้มาแลกเปลี่ยนผู้ปกครองเด็กเองจะได้มีโอกาสได้มาร่วม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันขึ้นมา ซึ่งเป้าหมายของโครงการนี้ก็คือว่า คิดว่าน่าจะช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับเด็กที่ อย่าง เด็กมั่วสุม เด็กแว้น แล้วก็เด็กติดเกม แล้วก็เด็กที่ ไม่ช่วยงานบ้านพ่อแม่เลยเกเรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะช่วยลดปัญหาได้เยอะเพราะว่า เรามีตัวกิจกรรมที่จะสามารถที่จะนำมาสานสัมพันธ์ให้กับผู้ปกครองและกับเด็กด้วยกัน แล้วก็เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ให้ความรู้กับผู้ปกครองว่า ควรจะเลี้ยงลูกแบบไหนวิธีไหน ซึ่ง จากการทำกิจกรรมตรงนี้เราก็จะ มีวิทยากรที่จะมาช่วย มีความรู้ด้านต่างเข้ามาช่วยตรงนี้ ซึ่งถ้าหากโครงการนี้สำเร็จไปแล้วนะคะ คิดว่าปัญหาต่างๆกับครอบครัวเนี่ย ก็คงจะ ลดน้อยลงหรือหมดไปได้ค่ะ ค่ะ